เฮียรวยเขารักอ่ะลูก นะเฮียรวยไม่ได้ว่าอะไร ให้เฮียรวยแต่งตัวให้ไม่ชอบเหรอ ทำไมไม่ชอบอ่ะ ฮะ ทำไมโชคไม่ชอบอ่ะลูก ดูทำหน้าดูทำหน้า หืม ทำไมไม่ชอบเหรอ เฮียรวยแต่งตัวให้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ดื้อดื้อดื้อไม่เอานะครับ เฮียรวยแต่งตัวให้ นะครับ ไม่เอานะไม่เอานะปะปีเอาไม้กั้นไว้ กรรมการไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งคู่เลย